TANKLIFE ถังเก็บน้ำแรงดันคุณภาพมาตรฐานระดับโลก TANKLIFE ถังเก็บน้ำแรงดันคุณภาพ ถัง Design สวยงาม โดดเด่น วัสดุมาตรฐานระดับโลก รับรองมาตรฐานโดยเครื่องหมายสินค้าปลอดภัยมาตรฐานระดับสากล TANKLIFE เก็บน้ำได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพราะผลิตจากวัสดุที่ปลอดภัยต่อการบริโภค และสามารถเก็บน้ำได้โดยไม่ได้สัมผัสกับอากาศภายนอกทำให้น้ำกรองในถังทุกหยดเป็นน้ำบริสุทธิ์ เมื่อเปิดออกมาใช้ น้ำดื่มจะสะอาดและมีรสชาติที่ดี มั่นใจได้ด้วยถังเก็บน้ำแรงดัน TANKLIFE เป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก และมีวางจำหน่ายทั้งในยุโรป ตะวันออกกลาง และเอเชีย ถังเก็บน้ำแรงดัน TANKLIFE มีให้เลือกตามความต้องการถึง 5 ขนาด ขนาด 3.2 แกลลอน ขนาด 4.4 แกลลอน ขนาด 6 แกลลอน ขนาด 11 แกลลอน และขนาด 20 แกลลอน พบกับสินค้าถังเก็บน้ำแรงดัน TANKLIFE ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Colandas ทุกร้านค้าทั่วประเทศค่ะ ดีกว่าเสมอเมื่อน้ำสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำ Colandas